ยังจำกันได้ไหมคะว่าเมื่อปี 2017 เราค้นพบระบบสุริยะที่มีดาวแม่คือ Trappist-1 ที่มีขนาดใหญ่กว่าดาวพฤหัสเพียงเล็กน้อย อยู่ห่างออกไป 40 ปีแสง จากระบบสุริยะของเรา พร้อมบริวาร 7 ดวง ซึ่งโคจรรอบดาวฤกษ์แม่ของมัน ดาวพวกนี้ถูกตั้งชื่อตามลำดับตัวอักษรตั้งแต่ B ถึง H ใช้เวลาโคจรรอบดาวแม่เทียบเท่ากับ 1.5 วันบนโลกเท่านั้นสำหรับดาว B และ 20 วันสำหรับดาว H ในตอนนั้นเราตั้งข้อสงสัยกันว่าระบบนี้อาจจะมีน้ำซึ่งเป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญของสิ่งมีชีวิตอยู่ แต่ก็ยังไม่มีข้อมูลแน่ชัดมายืนยัน ล่าสุดนาซาได้ออกมารายงานว่าเป็นไปได้ว่าดาวในระบบสุริยะ Trappist-1 จะมีน้ำเป็นองค์ประกอบ และมีน้ำมากกว่ามหาสมุทรของโลกถึง 250 เท่าสำหรับที่มาของการคาดคะเนในครั้งนี้ เริ่มต้นมาจากการที่นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการศึกษาพบว่าดาวบริวารในระบบนี้นั้นอยู่ใกล้กันมาก จนแรงโน้มถ่วงของดาวเคราะห์แต่ละดวงส่งผลถึงกัน และเกิดการเปลี่ยนไปของวงโคจร ช้าลงหรือเร็วขึ้น เมื่อเรารู้เช่นนี้ทำให้เราสามารถหามวลของดาวแต่ละดวงได้ เมื่อเรารู้มวลและขนาดเราก็จะสามารถหาความหนาแน่นของดาวด้วยสมการ D เท่ากับ m ส่วน v ข้อมูลพวกนี้ได้จากการศึกษาทรานซิตตัดหน้าดาวเคราะห์แม่ เหมือนกับเทคนิคที่นาซาใช้ในการตรวจจับ Exoplanet หรือดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะตามปกติ แต่ด้วยอัลกอริทึม Transit Timing Variations ทำให้เราสามารถคำนวณหาข้อมูลข้างต้นนี้ได้อย่างแม่นยำ ในการทรานซิตแต่ละครั้ง กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลยังสามารถตรวจจับการชิฟต์ของคลื่นในความถี่ต่างๆ ซึ่งจะสามารถบอกถึงองค์ประกอบของชั้นบรรยากาศของดาวบริวารแต่ละดวงได้ ในเดือนพฤษภาคมปี 2016 ข้อมูลจากฮับเบิลบอกเราว่า Trappist-1b ดาววงในสุด และ Trappist-1c เป็นดาวหินไม่ใช่ดาวแก๊ส เนื่องจากมันไม่พบชั้นไฮโดรเจนที่บ่งบอกว่าดาวเคราะห์นั้นเป็นดาวเคราะห์แก๊ส เหมือนกับดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูนในระบบสุริยะของเรา หลังจากนั้นดาว D E F และ G ถูกตรวจสอบด้วยวิธีเดียวกันของกล้องฮับเบิลในเดือนธันวาคมปี 2016 จนถึงมกราคมปี 2017 ซึ่งผลที่ได้ก็คือออกมาเหมือนกัน คือตั้งแต่ดาว B จนถึง G เป็นดาวเคราะห์หินเช่นเดียวกัน เมื่อเรารู้ความหนาแน่นแล้ว รู้ธาตุองค์ประกอบแล้ว นักวิทยาศาสตร์ก็จะสามารถประเมินถึงความเป็นไปได้ของสภาพแวดล้อมบนดาวได้ ทำให้เราได้ข้อมูลที่น่าสนใจเพิ่มเติมดังนี้ Trappist-1b มีแก่นเป็นหินและมีชั้นบรรยากาศที่หนากว่าชั้นบรรยากาศของโลก Trappist-1c มีแก่นเป็นหินเช่นเดียวกันแต่ชั้นบรรยากาศเบาบางกว่าดาว B Trappist 1D เป็นดาวดวงที่มีมวลน้อยที่สุดและมีมวลแค่ 30% ของโลกซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็คาดว่าชั้นบรรยากาศของมันจะต้องกินพื้นที่มากเนื่องจากแรงโน้มถ่วงน้อยแต่ที่น่าสนใจก็คือเมื่อดูจากมวลและความหนาแน่นโอกาสที่มันจะมีมหาสมุทรหรือชั้นน้ำแข็งก็เป็นไปได้สูงอยู่ Trappist 1E เป็นดาวในระบบนี้ดวงเดียวที่มีความหนาแน่นมากกว่าโลกคาดว่าในแก่นของมันมีธาตุหนักมากกว่าธาตุที่อยู่ในแก่นของโลกนักวิทยาศาสตร์ยังไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงมีความหนาแน่นมากกว่าเพื่อนแต่เมื่อดูแล้วสภาพของมันก็น่าจะคล้ายโลกอยู่ไม่น้อยในด้านของมวลขนาดและความหนาแน่น Trappist 1 F G และ H อยู่ห่างไกลเกินไปที่น้ำจะฟอร์มตัวอยู่ในรูปของของเหลวด้วยอุณหภูมิและความหนาแน่นของมันทำให้นักวิทยาศาสตร์คาดว่าน้ำบนดาวจะเป็นน้ำแข็งไปซะหมดดังนั้นความสนใจของเราน่าจะอยู่ที่ Trappist 1E ที่มีความคล้ายคลึงกับโลกมากที่สุดและมีโอกาสว่าบนดาวจะมีมหาสมุทรที่ใกล้เคียงกับมหาสมุทรของโลกแต่ด้วยปริมาณน้ำในมหาสมุทรที่มากกว่าถึง 250 เท่านับเป็น 5% ของดาวในขณะที่โลกมีน้ำเพียงแค่ 0.02% เท่านั้น สรุปแล้วข้อมูลที่ได้ในวันนี้อาจจะยังไม่มากพอที่จะฟันธงว่า Trappist 1E มีความคล้ายคลึงกับโลกและมีทะเลอยู่บนดาวจริงๆหรือเปล่า นักวิทยาศาสตร์ยังคงต้องรอข้อมูลในอนาคตรวมถึงการสังเกตของกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บที่มีกำหนดการปล่อยในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าที่จะทำหน้าที่แทนหรือร่วมกับกล้องต่างๆทั้งบนโลกและบนวงโคจรในการศึกษาระบบสุริยะ Trappist-1 และระบบสุริยะอื่นๆอีกต่อไป นักวิจัยเรียกการค้นพบ Trappist-1 นี้ว่าเป็นการค้นพบที่น่าตื่นเต้นที่สุด องค์การอวกาศยุโรปขนานนามว่าเป็นระบบดาวที่น่าทึ่งมากที่สุดในปัจจุบัน ส่วนนาซาได้ตั้งฉายาว่าน้องสาวของระบบสุริยะ การค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะในปัจจุบันนี้ส่วนมากทำโดยการใช้วิธีอุปราคา ซึ่งตรวจพบการหรี่ลงของแสงเมื่อดาวเคราะห์มีการเคลื่อนที่ผ่านหน้าดาวฤกษ์ เมื่อเวลาผ่านไปและดาวเคราะห์เหล่านี้ได้โคจรมาบังแสงของดาวฤกษ์อีกครั้งหนึ่ง จึงสามารถยืนยันการค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะได้ พร้อมทั้งสามารถวัดคาบการโคจรซึ่งบอกถึงระยะห่างจากดาวฤกษ์ได้อีกด้วย นอกจากนี้เราก็ยังสามารถทราบถึงขนาดของดาวเคราะห์ได้จากสัดส่วนของแสงของดาวฤกษ์ที่หรี่ลงระหว่างการเกิดอุปราคา ดาวฤกษ์ในระบบ Trappist-1 นี้จัดเป็นดาวประเภทดาวแคระแดง ดาวแคระแดงเป็นดาวฤกษ์มวลน้อยมีอุณหภูมิพื้นผิวที่ต่ำมาก และมีความสว่างน้อย ดาวดวงนี้จะมีความสว่างในช่วงอินฟราเรดมากกว่ามาก จึงเหมาะกับการใช้กล้องโทรทัศน์อวกาศสปิเซอร์ ที่ทำงานในช่วงคลื่นอินฟราเรดในการสังเกต ถึงแม้ว่าดาวแคระแดงจะมีขนาดเล็ก แต่ด้วยอัตราการเผาผลาญเชื้อเพลิงที่ต่ำแล้วทำให้ดาวแคระแดงเหล่านี้มีอายุขัยที่นานมาก และดาวแคระแดงเหล่านี้จะยังคงสุกสว่างต่อไปอีกหลายหมื่นล้านปี หลังจากที่ดวงอาทิตย์ของเราดับไปแล้ว ด้วยอุณหภูมิที่ต่ำของ Trappist-1 ทำให้ช่วง Habitable Zone ของดาวฤกษ์ดวงนี้อยู่ใกล้กับดาวเคราะห์เป็นอย่างมาก เมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว ดาวเคราะห์ทั้ง 7 ดวงที่ค้นพบ มีวงโคจรที่อยู่ใกล้ดาว Trappist-1 มากกว่าวงโคจรของดาวพุธรอบๆดวงอาทิตย์ของเราซะอีก เนื่องจากดาวเคราะห์ขนาดใกล้เคียงโลกทั้ง 7 ดวงโคจรอยู่ในระยะห่างที่ใกล้กว่าดาวพุธทำให้ดาวเคราะห์เหล่านี้อยู่ใกล้กันเป็นอย่างมาก หากเราไปยืนอยู่บนดาวเคราะห์ดวงหนึ่งในระบบดาวดวงนี้ เราก็จะสามารถมองเห็นลักษณะทางภูมิศาสตร์ รวมไปถึงเมฆและสภาพลมฟ้าอากาศของดาวเคราะห์ดวงอื่นในระบบสุริยะได้ และในบางช่วง ดาวเคราะห์เหล่านี้อาจจะมีขนาดปรากฏบนดาวเคราะห์ดวงอื่น ใหญ่กว่าขนาดปรากฏของดวงจันทร์บนโลกซะอีก ด้วยระยะห่างที่ใกล้กับดาวฤกษ์ ดาวเคราะห์บางดวงอาจจะอยู่ในสภาวะ tidal lock นั่นหมายความว่าแรงไทดัลจากดาวฤกษ์จะดึงให้ดาวเคราะห์เหล่านี้หันด้านเดียวไปหาดาวฤกษ์เสมอ เช่นเดียวกับที่ดวงจันทร์ของโลกหันด้านเดิมมาหาโลกเสมอ ซึ่งหมายความว่าดาวเคราะห์เหล่านี้อาจจะมีอุณหภูมิด้านมืดและด้านสว่างที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ด้านสว่างอาจจะมีอุณหภูมิที่อุ่นเพียงพอที่จะมีมหาสมุทรภายใต้ดาวฤกษ์ที่ไม่เคยลับขอบฟ้า ในขณะที่ด้านมืดอาจจะเป็นโลกน้ำแข็งที่อยู่ในรัตติกาลอันไม่มีที่สิ้นสุด อย่างไรก็ตาม ด้วยระยะทางที่ไกลถึง 39 ปีแสง เรายังไม่มีแผนที่จะเดินทางไปยังระบบดาวเคราะห์นี้ในเร็ววันนี้ หากเราสามารถเดินทางได้เร็วเท่ากับแสง เรายังต้องใช้เวลาถึง 39 ปี และหากเราพยายามจะเดินทางไประบบดาวเคราะห์นี้ด้วยความเร็วของเครื่องบินเจ็ต เราจะต้องใช้เวลาถึงกว่า 4 ล้านปี อย่างดาวพลูโตที่ห่างจากโลกเพียงแค่ประมาณ 5 ชั่วโมงแสงเท่านั้น เรายังต้องใช้ยานอวกาศเดินทางใช้เวลายาวนานถึง 9 ปี กว่าจะสามารถสำรวจในระยะใกล้ได้ ซึ่งยานอวกาศ New Horizon มีความเร็วมากถึง 50,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่อย่างไรก็ตาม ไม่แน่นะคะ ว่าในอนาคตข้างหน้าเราอาจจะสามารถคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ๆได้ เหมือนกับเทคโนโลยีวาร์ปที่ปรากฏในภาพยนตร์หลายเรื่อง ไม่แน่ว่าถ้าเราสามารถทำได้ก็อาจจะพบกับสิ่งมีชีวิตใหม่ๆ หรือดาวที่เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยเหมือนกับโลกของเราอย่างแน่นอน ถ้าคุณชอบคลิปนี้ แล้วอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว